เราหลุดน้ำกันพี่น้องสองนาพนพากัะตาพ่อแต่เกาขมานอยู่มอนี่กชิบมานนบ่พี่น้องเป็นไามันบ่ถือบ่โอ้ถือโอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วเปล่านี่พระเสนนี่แบบแรกแบบแรกมันานตนแรกแกมันพี่น้อง เต็มเลยไปลอดรุ่นหลังต่อไปพี่พพน้องไปได้บ้ามันบอหลังนี่โอ้บ่ถือพี่น้องหลังนี่ยุ่นบอลน,นี่พดข้านเข้าไปบอลใช้ครับนี่ก็พกขนาดพี่น้องเป็นตำันแต่บ่ถือลังนี่ไปลอดรุ่นหลังต่อไปอีกมาจิมันรือบอ่พี่น้องไปย้ำลังต่อไปอีกพี่น้อง ส่ไก่ไก่ถางอยนไปได้บ้ามันมิดซอยหมอยลังนี้พี่น้องไดกลับเตาพยายามลังต่อไปไปรอพยายามลังต่อไปพี่น้องยามอีกใน่านเพื่นไยยามอีกไปได้มั้บถึบถึบะบโมิดซมอ อีแล้วพี่น้องพี่น้องยามบังต่อไปอีกกรับซีบหลังชิได้จกโตกระมานหนึ่งเลาอไปยามอีกพี่น้องอยู่ป,ปาอยู่ดงปลาใหม่เคี้ยวงามพี่น้องมายามบิังอีกหลังนึ่งพี่น้องลุ้นน้ำกัน บอลน,นี่เป็นตะขักแถ่บอลถื่อขัมันทำม,มันหากใหม่นนเป็นได้มัมบเ่เห็นบอเอาเห็นกปลอ่ววลอ้าวพี่น้องกับโบเห็นนะบานคนี่กรับเสียสงใช้นูใหญ่นู้าไปรอหาพวกนู้นี่บอลใช่พี่น้องกัับเพื่อนโบเห็น ต่องใช้นูใหญ่เอาไปโอ้ยแล้วชั้พี่น้องว่าชิได้นู่มเติมกันเห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นโบเห็นฉับแล้วพี่น้องเลยบาดนี่ยใช้กี่นี่คือโบเห็นนี่นะแล้วใส้ในผื่นคอนนี่มันแจ๊กบอกว่าใส่ในผื่นคอนนี่แลยนี่ใส่หมอกนี่ใส่คอนนี่มันคือโบเห็นเฉโนมันไปทึงไหนเพราะแม่นูใหญ่มันหลากกว่โบเห็นโบของมัน หลักไปเลยนะโอ้ยแล้วๆเๆลๆๆๆยเนี่ยยามันไปยามเบิ่งหล้างมาอีกกออนน่อน้ำกันพี่น้องหลังสุดท้ายป่ะในว่าสิมันหรือบ่ไปลุนน้องกันบานีพระเสดไปได้บ่มันบ่มันอีกแล้วพี่น้องมันอีกแล้วหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายพี่น้องโอ้ยกรมาใหญ่นักพี่น้อง หลังชุดไทยก็มาเชัาเด็กพี่น้องเล่อืม,มาเาพอได้แล้วครับเชา้าอยู่พี่น้องมาเนี่ยในพลานครับมหาหอดเทียงเลยพี่น้องมองหาหอดเทียงเลยพี่น้องลูกเมียก็ล่อรุ่นมาหับว่ามานหรือว่ามานันเป็นว่าจะไปเก็บปลาคนแข้งกับข้าวบนเลยว่าฉัน เอาลอรุ rates, ่นเอาเซ็กเบื้องวานนี่ห้บอลนี่เซกเซกเบิ้งไอพี่ไอน้องเบื้องหาบอลนี่พอเสร็จเซกเบิ้งวานนี่ไอยักษ์โตเบาครับซิหลังซีฟหลังเซกเบิ้งดูโนได้ยักษ์โตไดนอโตพี่น้อโสอโตพี่น้องสรุปแล้ว นี่ก็มากรนี่ก็อะไมากรก่อยเชืหนูโบมันพี่น้องมื่อนีนได้สองได้มากอกหลายกลัวไม่ใหญ่เพิ่นมาว่าสิได้หนูก่อยชูเพิ่นกินแต่เก้าได้หาโต๊ะโต้พี่น้องหนูไหวพรบมื่อนีนบบมันได้แต่สองโต๊ะนี่ไปเดา ได้มาหลักกจัดการเด็ดอาหารเชาพี่น้องสองตัวกำล,ลังลกคนเผาใส่ไฟแบบยูไหยยูดงพี่น้องใส่ไฟกองกองไฟในผ่านเพิ่นเบานี้พาษีเป็นได้เบาเมื่อนี่บ่มานเนาะบประมาณพี่น้อง ไมนูวันป่ะเมื่อคอนในหาตัวหกตัวเอาจกากนั้นก็ฝากติดตามด้ลยพี่น้องด้วยทั้งสองคนบันนอกการทมาหกินของเบารนี่พาแสบอยู่ให้อยู่ดงพี่น้องม่นหนาจังภาพไปหลุนไหมพี่น้องสิงเรามองก็โตกลั